นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับกราบขอบพระคุณครับแสดงว่าบุญคุณล้นเลยอะนะล้นกระบาลเลยพูดง่ายๆนะเพราะว่า หลายๆคนนะครับไม่ว่าคุณเอ๋ปารีณานักวิเคราะห์ทางการเมืองต่างๆก็มองว่าเศรษฐาได้เป็นนายก เพราะสวเขาเลยเรียกว่าเศรษฐานี่เรียกว่านายกขวัญใจสูงโสจัดรายการเขาบอกนะไหว้ครั้งที่หนึ่งตอนกลับ เดินมาหน่อยไหว้ครั้งที่สอง นะครับ เดินมาหน่อยไหว้ครั้งที่สาม เดินมาหน่อยก่อนจะกลับไหว้ครั้งที่สี่โอ้โหอะไรมันจะติดบุญคุณกันมากขนาดนั้น นะคนก็เลยวิพากษ์วิจารณ์ว่าถ้าไม่มีประยุทธ์นะไม่มีเศรษฐาหรือเปล่า เพราะประยุทธ์เนี่ยนะใครๆก็รู้ว่า เป็นเจ้าของสวจำนวนร้อยกว่าคน นะครับเพราะว่าถ้าหลายๆคนเขาเข้าใจกันไปเองว่าถ้าประยุทธ์ไม่สั่งให้กดให้สวเนี่ยยกมือให้เศรษฐาก็คงจะไม่มีนายกส้มหล่นอันนี้เขาเขาว่ากันนะ นะอันนี้คือที่เขาถกเถียงกันในโซเชียลเพราะฉะนั้นแกก็เป็นไง เอ่อตอนจะกลับว่าสวัสดีครับท่านนายกครับ พอเดินมาหน่อยก็ สวัสดีครับสวัสดีครับพอเดินมาหน่อยก็ พอจะออกอย่างนี้ก็ เป็นการ ไหว้ด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนถึงสี่ครั้งน้องครับ แสดงว่าบุญคุณแม่งล้นเลยอะนะล้นกระบาลเลยพูดง่ายๆนะเพราะว่า หลายๆคนนะครับไม่ว่าคุณเอ๋ปารีณานักวิเคราะห์ทางการเมืองต่างๆก็มองว่าเศรษฐาได้เป็นนายก เพราะสวเขาเลยเรียกว่าเศรษฐานี่เรียกว่านายกขวัญใจสว ส่วนนายกขวัญใจประชาชน นะหรือนายกรถแห่ก็คือคุณพิธาโดนเสียเสียเสียสีว่าเป็นนายกโซเชียลนายกรถแห่นายกทิพย์แต่ก็เป็นนายกในดวงใจของประชาชนสวไม่เอาประยุทธ์ไม่เอาแต่ประชาชนเอา และวันข้างหน้าก็จะได้เป็นนายกจริงๆนะแต่เศรษฐานี่คือนานายกของสว นะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับสวก็หมดสภาพแล้ว นะไม่ได้มีอำนาจอะไรนะนักข่าวก็ไม่ต้องไปสัมภาษณ์พวกนี้แล้วครับ นะเป็นพวกที่ไร้ราคา นะครับไร้ราคาและพวกสวทุกวันนี้ตอนนี้หายหัวหายหน้าไปแล้ว นะบางคนก็เรียกว่าสวะไร้ราคาบางคนก็เรียกว่าถ่วงความเจริญหรือไม่สำหรับบางคนสวบางคนที่ถ่วงความเจริญไหม มีหน้าที่โหวตนายกใครชนะเลือกตั้งมาก็ต้องโหวตนะแต่ไม่โหวตเพราะอะไรต้องรอคำสั่งประยุทธ์ประวิตรใช่หรือไม่ นะครับอันนี้คือบ้านเมืองเราอะและตอนนี้หลายคนเขาบอกว่า มีอาจารย์บางคนบอกว่านายกเศรษฐาบอกเป็นนายกหุ่นเชิด นะ บางคนบอกเป็นนายกหุ่นเชิดไม่เป็นตัวของตัวเองเวลาผู้สื่อข่าวถามเกี่ยวกับเรื่องนโยบายต่างๆก็อึกอักอึกอักนะเอ่อไม่สามารถตอบได้ไม่เป็นตัวของตัวเองไม่เป็นเอกภาพจริงหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ทราบอันนี้คือเสียงสะท้อนมาท่านนายกก็ต้องไปตอบคำถามเวลาเขาถามอะไรเอ่อนโยบายด้านต่างประเทศไงเออ เอออ่ะมันยังไงมันเหมือนกับไม่มีอำนาจหรือเปล่า เนี่ยเดี๋ยวจะไปประชุมอาซ่งอาเซียนไปประชุม ยู เอ็น เนี่ย นะที่เขาวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยจะไปได้ไหมเนี่ยพอไปแล้วก็เออนโยบายประเทศไทยยังไงครับท่านนายกเศรษฐานะเออเขาเรียกอะไร thirty นะอ่า Prime Minister นะนายกอ่าคนที่สามสิบนโยบายประเทศไทย ต้องโทร โทรไปถามก่อนโทรไปถามลูกพี่ก่อนลูกพี่อยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ กำลังนั่งไปลูกพี่เขาเอาไงดีครับนโยบายบริหารประเทศต้องโทรไปที่โรงพยาบาลตำรวจหรือเปล่า นะหรือว่าต้องโทรไปหาคุณประยุทธ์ซึ่งวางมือไปแล้วครับเอาสวัสดีครับท่าน ท่านประยุทธ์ครับตามนโยบายประเทศเราจะเอาอย่างไรดีคือตอนนี้เขาล้อเลียนกันแต่ผมเชื่อ ผมก็เป็นกำลังใจให้ท่านนายกเศรษฐานะครับนะอย่าทำตัวเหมือนหุ่นเชิดครับ นะแต่อย่าทำตัวเหมือนหุ่นเชิดบางคนเนี่ยเขาบอก มันจะกลายเป็นหุ่นเชิดนะครับนะครับอย่านะครับอย่านะครับเป็นตัวตัวเองครับนักข่าวถามเลย นโยบายเศรษฐกิจยังไงยังไงยังไงนโยบายเราจะเดินไหนเออเออเออ เออหยิบโทรศัพท์มาดิโทรไปที่โรงพยาบาลตำรวจหน่อยสวัสดีครับนาย อ่านโยบายด้านนี้เอาไงครับรอก่อนรอก่อนเดี๋ยวอีกไม่กี่วันกูก็ได้รับพระราชทานอภัยโทษแล้ว อ่าตอนนี้กูอ่า ไอ ซี ยู อยู่อย่ามาเยี่ยมนะไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวเขาจะจับได้ว่ากูวางแผนมาตั้งแต่ดูไบนะครับอย่าอย่าเดี๋ยวเขาจับได้อ่าตอนนี้กูป่วยหนักนะนะอย่ามาเยี่ยมกูนะกูให้เยี่ยมแค่ นะอ่า อ่า นะครับกูให้เยี่ยมแค่สิบคนเฉพาะวงศาคณาญาติมึงไม่ต้องมาเดี๋ยวจะรู้ว่ากูไม่ป่วยจริงนะนะครับนะเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเป็นอ่าเป็นนายกหุ่นเชิดหรือเปล่านะแต่ผมไม่เชื่อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไปอ่านคอมเมนต์มาเนี่ยด้วยความเคารพท่านท่านนายกเศรษฐาเนี่ยเวลานักข่าวถามตอบให้มันฉะฉาน ใครจะไปอยู่กระทรวงไหนยังไงเลยก็เราเป็นนายกเนี่ยเราต้องจับโผเองนะครับ นะเราต้องรู้เลยอนุทินเนี่ยต้องนั่งมทมทหนึ่ง เพราะเขาไม่ยอมก็ต่อรองไปหมดกระทรวงดีๆไปอยู่กับเขาหมด เราไปแลกกระทรวงคมนาคมมาเพราะงบประมาณมันเยอะถ้ามองในแง่ดีเราก็มีโอกาสเอางบประมาณบริหารประเทศได้แต่ถ้ามองในแง่ร้ายเราก็มีโอกาสคดโกงได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสมมติว่าล้าน หมื่นล้านเราก็ได้เท่าไหร่ แสนล้านเราก็ได้หมื่นล้านแล้วถ้าคิดจะคดโกงนะกระทรวงคมนาคมเนี่ยมีเงินเยอะ สร้างทางทีก็ขอ สิบเปอร์เซ็นต์ ขอ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้มองในแง่ร้ายนะคือทุกวันเนี่ยมิจฉาชีพมันเยอะ เป็นหน้าที่ของรัฐบาลไทยเนี่ยรัฐบาลประยุทธ์มีอำนาจเบ็ดเสร็จตั้งแต่ยึดอำนาจมาเอารถถังปืนใหญ่ นะปืนกล เอ็ม สิบหก ออกมายึดอำนาจเนี่ย อำนาจเบ็ดเสร็จยังไม่มีปัญญาปราบปรามพวกมิจฉาชีพออนไลน์นะครับเพราะฉะนั้นรัฐบาลนายกเศรษฐาเนี่ย นะซึ่งท่านเป็นนายกเศรษฐาเนี่ยนายกของประชาชนหรือนายกสวก็ไม่รู้นะครับ ก็ฝากท่านนายกเศรษฐานะครับตอนนี้ก็เดินทางไป ตรวจเยี่ยมที่ภูเก็ต นะไปสร้างภาพไปหาเสียงหรือว่าไปรับฟังความคิดเห็นก็แล้วแต่พี่น้องประชาชนจะว่าไปก็ฝากนายกเศรษฐาเรื่องเรื่องใหญ่ที่ท่านควรทำนะครับเรื่องมิจฉาชีพออนไลน์ครับ นะครับมิจฉาชีพออนไลน์ต้นปีมานี่ได้ข่าวเนี่ยโดนไปเจ็ดร้อยล้านแล้วประชาชน คดีความเนี่ยจากหลักหมื่นตอนนี้ขึ้นไปสองสามแสนก็ดีแล้วอัยการก็แถลงเนี่ยประมาณสามแสนก็ดีเพราะฉะนั้นปีนึงเนี่ยมีคนถูกหลอกไปสามแสนก็ดีมูลค่าความเสียหายเนี่ย มากมาย เป็นหมื่นหมื่นล้านนี่ไม่กี่วันมาก็บอกว่าเจ็ดแปดร้อยล้านนะครับแล้วคนที่โดนหลอกเนี่ยมีทุกระดับเลยตั้งแต่เด็กวัยกลางคนผู้หลักผู้ใหญ่นักข่าวก็เสียค่าเงินค่าโง่กันหมด เพราะมันมีเทคนิคกลโกงต่างเพราะนั้นฝากรัฐบาลเศรษฐาครับ นะไม่ต้องรู้ไม่ต้องไม่ต้องมัวแต่เดินสายช่างภาพนะ ภูเก็ตพังงาอะไรต่างๆเนี่ย นะในทวิตเตอร์เขาบอกว่าไปเลือกสถานที่ที่มีคนเยอะๆนะเช่นถนนย่านเกี่ยวกับอ่าเขาเรียกอะไรบางลาบางอะไรเขาเรียกอะไรบางลาหรือไงครับที่ภูเก็ตป่าตองอ่ะนะผมก็เคยไปเดินนะคล้ายๆเหมือนพวก เอ่อย่านบาเบียพัทยาใต้อะไรแถวนั้นอ่ะคล้ายๆเหมือนพักคงอะไรใช่ไหมบางลาใช่ไหม นะครับนะแถวนั้นอ่ะเขาบอกไปเดินในที่เยอะๆเอ่อมีคนถ่ายรูปเยอะมันก็คงไม่ได้ประโยชน์อะไรนะครับแค่ไปเดินๆนะครับก็ฝากนะครับ นะเออนะครับช่วยช่วยช่วยนะครับแก้ปัญหาเรื่องมิจฉาชีพหน่อยมันหลอกเยอะเหลือเกินครับกระทรวง ไอ ซี ที ดี เอส อ่ะจัดการหน่อยครับ นะมีอำนาจเบ็ดเสร็จมีทั้งรถถังปืนใหญ่ปืนกลเรือดำน้ำก็มีแต่ว่าเรือดำน้ำเนี่ยอ่ายังไม่มีเครื่อง นะไม่รู้ว่าไปโดนต้มโดนหลอกหรือเปล่าไปซื้อเรือดำน้ำจากจีนมานะซื้อไปซื้อมาไอ้ที่หายไม่มีแต่เรือแต่ไม่มีเครื่อง นะกูละมึนเลยนะครับนะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะสิ่งที่ผมพูดเนี่ยอะไรไม่ถูกต้องโต้แย้งคัดค้านได้นะ นะครับเนี่ยเราก็มีทั้งปืนกลมีรถถังมี เอฟ สิบหก ทำไมเราไม่สามารถปราบมิจฉาชีพได้ครับ นะรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ นะครับอยู่ในตำแหน่งเก้าปีไม่ยอมโพสต์เฟซบุ๊กเลยปิดคอมเมนต์ตลอดเพราะอะไรเพราะประชาชนเข้าไปด่าทอเยอะ เป็นนายกมีอำนาจแต่นะไม่มีศรัทธากับประชาชนประชาชนทางโซเชียลเข้าไปด่ายับก็เลยปิด เฟซบุ๊กพอพอประกาศวางมือทางการเมืองมีโพสต์ เฟซบุ๊กเลยครับ ผลงานเก้าปีนายกประยุทธ์มีอะไรบ้างครับแก้ปัญหา ไอ เค โอ นะนะพูดภาษาฝรั่งเลยนะเกี่ยวกับเรื่องประมงที่เคยโดนธงแดงแก้ปัญหาค้ามนุษย์ปัญหาเรื่องการบิน ปัญหาเรื่องราคาพืชผลทางการเกษตรรถไฟฟ้าเต็มบ้านเต็มเมือง นะทำให้โครงสร้างพื้นฐานดียุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปี นะเก่งที่หายเลยวางยุทธศาสตร์ไปถึงยี่สิบปีข้างหน้าวันนี้พรุ่งนี้เรายังไม่รู้เลยเทคโนโลยีแม่งจะเปลี่ยนเป็นยังไงนะความคิดคนแม่งเปลี่ยนทุกวันแต่ว่ารัฐบาลประยุทธ์นี่วางยุทธศาสตร์ยี่สิบปีนะแล้วก็รัฐบาลมานี่ไม่ต้องนับหนึ่งนะครับนับสิบไปเลยเพราะว่าผลงานของพลเอกประยุทธ์มากมายบ้านเมืองเจริญก้าวหน้าผู้ผู้คนมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีแม่งฟังคุ้นๆนะรัฐบาลเอ่อประยุทธ์เอ่อผู้คนมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีแม่งคุ้นๆว่าคล้ายๆเหมือนอุ๊งอิ๊งพูดเลย ประชาชนคนไทย มีกินมีใช้ มีเกียรติมีศักดิ์ศรี อ่านะครับพี่น้องเอ้ยวงเล็บ ใช้เพื่อการโฆษณาหาเสียงในช่วงเลือกตั้งเท่านั้นอ่าเราต้องมีวงเล็บด้วยมีกินมีใช้ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีอ่าคล้ายๆประยุทธ์เลยนะครับคล้ายๆประยุทธ์เลยนะครับมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีวันๆเนี่ยคนโทรมาหาทนายเดชาเนี่ยส่วนใหญ่ที่โทรมาเนี่ยไม่มีจะกินไม่มีจะแดกทั้งนั้นนะครับ นะแล้วก็ไม่พอกินไม่พอใช้ทั้งนั้นเลยนะครับไม่พอกินไม่พอใช้ไม่มีกิน นะไม่มีใช้ทั้งนั้นเลยครับวันๆก็แม่งไม่มีอะไรแล้วครับ เก้าปีที่ผ่านมารัฐบาลประยุทธ์ นะหัวหน้าทีมเศรษฐกิจคุณทราบไหมว่ารถรถเช่าซื้อเนี่ย ที่ของพี่น้องประชาชนเนี่ยส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ยยากจนหนี้สินล้นพ้นตัวทั้งนั้นเนี่ย จะต้องถูกยึดเนี่ยประมาณหนึ่งล้านคันคุณเอาห้าแสนคูณเข้าไป เป็นเงินเท่าไหร่ละ นะ นะ คุณประยุทธ์แล้วคุณอยู่มาในอำนาจเก้าปีเนี่ยคุณแก้ปัญหาอะไรอ่ะปัญหาหนี้ครัวเรือนหนี้สินส่วนบุคคลเนี่ยรถเนี่ยวิ่งบนถนนเนี่ยร้อยละเก้าสิบ เก้าอาจจะเก้าสิบเก้าติดหนี้ไฟแนนซ์หมดผมเนี่ยทำงานอยู่กับไฟแนนซ์มานานทุกวันนี้ก็เป็นทนายให้ไฟแนนซ์เป็นผู้บรรยายสอนวิชายึดรถทวงหนี้ ใครมีปัญหาเรื่องการยึดรถทวงหนี้มาถามนะผมเนี่ยเป็นผู้บรรยายสอนวิธีการทวงหนี้วิธีการแก้ไขหนี้เมื่อลูกหนี้เบี้ยว รัฐบาลพลเอกประยุทธ์รักษาการนะผมอยากจะฝากนะครับว่าคุณบอกว่า ประเทศคนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะพูดคล้ายๆอุ๊งอิ๊งลูกสาวทักษิณเนี่ย ที่ไปย้อนติดคุกเนี่ยไปนอนอยู่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ย